นี่เลย ก็ไปข้างหน้ากันอย่างเดียวผมก็ทำงานอะไรไปเรื่อยใช่ไหมครับแต่รู้สึกว่า พอเข้าช่วงปีที่10เนี่ยก็มีคนชวนเราคุยเรื่องนี้กันเยอะคือมันก็มีกระแสแบบวงเก่าๆเขาเริ่มกลับมาเล่นคอนเสิร์ตอะไรกันสำหรับผมใน
ค่ะ
Innocent หยุดตัวเองไป10 ปีนี่ก็นานพอสมควรใช่ไหมครับแต่ก็คือไอ้ความรู้สึกอยากจะมาทำอะไรนี้มันยังไม่มี
อืม
คือเราก็ถามใจตัวเราเลยว่า คือมันนึกไม่ออก เราจะกลับมาเล่นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไปทำไมหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ไม่อยากตามกระแสด้วยใช่ไหมตอนนั้น
คือไม่ได้คิดอะไรเลยครับรู้แต่ว่าเนี่ยที่วงก็เจอกันบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้กัน
ไม่ได้คิด อืม
ใช่ไหมครับคราวนี้เกิดแต่ว่ามีคนอื่นชวนผมคุยเยอะคือ
อืม
เจอใครก็จะชวนคุยเรื่องนี้ไม่จากคอนเสิร์ต Innocent เหรอเรื่องอะไรหลายเงี้ยหยุดอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆคือนะพอ
อืม
13 14 ปีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับพอปีที่15เนี่ย ผมก็เริ่มรู้สึกมันก็คนชวนเราคุยตลอดเรื่องนี้เลย ผมก็เริ่มคิดว่ามันก็ ไม่เลวนะเพราะว่าเวลามันก็ผ่านมานานมาก ใช่ไหมครับคือสำหรับผมเนี่ย
ค่ะ
Innocent เนี่ยเขาเป็นวงที่โดยวันเวลาเนี่ยมันทำให้มันเกิด คอลเลกชันขึ้นมาอันหนึ่งก็คือเพลงที่แฟนเพลงเขายังฟังมันอยู่อาจจะเป็นคอลเลกชันรวมเพลงที่เป็นที่รู้จักนะครับ เพลงมันเพลงที่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะ มามีชื่อเสียงขึ้นมันก็มันมีคนชวน
มันจะดังยาวนาน
ใช่อะไรใช่ไหมครับเนี่ยสำหรับผมก็เริ่มรู้สึกว่า
ข้าม ข้ามศตวรรษ <laughs> ไม่ได้
ผมว่ามันก็
ทศวรรษ
มันน่าจะดีนะถ้ามีสักครั้งหนึ่งที่เรานำเพลงพวกนี้มาเล่น ใช่ไหมครับอันนี้ความคิดที่ว่าเมื่อก่อนนู้นเนี่ยเราก็ยังไม่เคยมีโอกาสเล่นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆจริงๆสักทีหนึ่งคือ Innocent เนี่ยเป็นวงที่ คล่อมในยุคเรียกว่าเป็นอยู่ระหว่างยุคเก่ากับยุคใหม่
อืม
ใช่ไหมครับคือในยุคนั้นเนี่ยมันก็เวลาเล่นคอนเสิร์ตกันไอ้เครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าวงการมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเล่นคอนเสิร์ตได้หนังใจเรานะไอ้จุดๆเล็กๆตรงนี้ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจ
อืม อืม
นะครับไปบวกกับที่ทุกคนก็ยังชวนเราคุยเรื่องนี้อยู่ตลอดเหมือนเป็นเรื่องประจำเดือนประจำวันประจำปีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกเราก็เลยเริ่มคุยกับทางที่วง นะครับว่าคือถ้าจะมีอันนี้ผมก็อยากทำในจุดที่มันเป็นคอนเสิร์ตที่ดีมากๆจริงๆ
อืม อืม
คอนเสิร์ตที่ดีมากๆก็น่าจะต้องประกอบไปด้วยความพร้อมทุกๆด้านนะครับเพราะว่าเราอยู่ตัวเองไปนานในการจะมีคอนเสิร์ตดีๆสักหนึ่งครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่ายคือไม่ใช่อยู่ดี
อืม คือจริงๆก็คิดไว้แหละแต่เรายังไม่พร้อมบวกความอยากมันยังไม่เกิดขึ้นจริงๆ
ๆครับคือ ใช่ครับคือผมก็มองว่าคือเราเอาใจเราเป็นตัววัดเลยถ้ารู้สึกว่ายังไม่ใช่นึกไม่ออกก็ยังไม่เล่นอะไรเงี้ย
อืม อืม
นะครับจน
ค่ะ
ก็เวลาก็ล่วงเลยมาจนถึงประมาณปีที่แล้วผมคิดว่าโอเคก็ น่าจะมีแล้วแหละน่าจะมีแหละนะครับก็เลยพูดคุยกับทางที่วงชัดเจนขึ้นนะครับแต่ปีที่แล้วนี่สถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่
แสดงว่าเราก็ซ้อมๆกันหมายถึงรวมๆตัวตั้งแต่ปีที่แล้วละ
อ๋อไม่ได้ซ้อมเลยครับก็เจอก็คุยกันชุดคุยกันเรื่องปกติ
คุยกันไว้อ๋ออ่า
คือไม่ได้ซีเรียสอะไร
ค่ะ
คราวนี้พอมาปีนี้ก็มีโอกาสได้เจอกับคุณสองบริษัท iWorks เนี่ยก็จะรู้จักทางปื๊ดก็แนะนำรู้จักผมนะบอกว่าเขาก็อยากจะร่วมงานกับเราผมก็ลองคุยกันดูคราวนี้ตรงนี้ก็
อืม ค่ะ
ความคิดก็ตรงกันนะครับหลายๆอย่างที่ทางผมรู้สึกว่าอยากให้ถ้า Innocent ที่มีคอนเสิร์ตสักหนึ่งครั้งเพื่อเล่นเพลงที่เป็นที่จดจำของพวกเรากันเองอะไรเงี้ยนะครับ คุณสองเขาก็ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ชัดเจนนะหมายว่าความคิดเห็นในเรื่องแนวทางก็ตรงกันหมดผมก็เลยปีนี้แหละเราก็ มีคอนเสิร์ตที่เราตั้งท่ามาหลายๆปีสักทีอะไรเงี้ยนะครับ
นี่เป็นปีที่20พอดีใช่ไหมคะ
ครับโดยความบังเอิญนะครับบังเอิญไม่ได้คิด
20พอดี ยิ่งกว่านอสตราดามุส
โอ้20 ปีเลยเนี่ย เป็นการรอคอยที่ยาวนานมากไม่น่าเชื่อ
คือนึกแล้วก็ตลกฮะแต่ก่อนนี่ผมเป็นคนไปชวนพี่โอมมาเล่นกับเราไงตอนนี้กลายเป็นพี่โอมมาชวนพวกเรา
ชวนซึ่งกันและกันทีนี้กว่าจะคุยกันอธิบายกันรวมตัวกัน มาเป็นคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ย ยากนะมีความยากง่ายเห็นด้วยเห็นต่างกันแค่ไหนฮะ
อ๋อเห็นต่างก็ไม่ค่อยต่างอะแต่ว่าตอนที่พี่โอมมาบอกว่า ตกลงเราจะต้องเล่นคอนเสิร์ตกันแล้วนะอะไรเงี้ย มันก็ผมกับพี่สันคุยกันเนี่ยยังบอกว่า จะเล่นอะไรนะ
อืม
<laughs> ยังงงๆยังนึกไม่ออกตอนที่ยังไม่ได้คุยกับพี่โอมอะตอนที่ยังไม่ได้อธิบายแต่พี่โอมอะเขาไปคิดมาแล้ว
อืม
ก็รอจนที่วันเข้ามาอธิบายให้ฟังว่าจะเป็นยังไง
อืม
ผมฟังแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นมาก
อืม
แต่พี่โอมตั้งท่ามาตั้งแต่ปีที่19แล้วเหรอครับ นะฮะ คือก็คุยกันมาเป็นปีอ่ะเป็นระยะเป็นระยะฮะ
เป็นระยะเป็นระยะ
อืมค่ะ
ก็สุดท้ายก็เมื่อสักต้นปีนี่แหละพี่โอมมาจริงๆบอกเอาจริงๆแล้วปีนี้เอาจริงๆแล้ว
แล้วตอนนั้นทุกคนก็งานรัดตัวกันแล้วยังไงฮะต้องวางมือจากงานที่ตัวเองทำอยู่
ใช่ใช่ก็กำลังคิดว่าเพราะว่าพี่โอมบอกว่าถ้าเล่นคอนเสิร์ตพวกเราก็ต้องเล่นกันเองนะเพราะว่า แต่ก่อนนี้เราก็เล่นกันเองตลอดซ้อมมันทุกวันเพราะนั้น
ค่ะ
กลับมาครั้งนี้ก็ต้องเป็นพวกเราเล่นกัน
อืม
มันจะได้บรรยากาศเดิมๆไหมครับนะผมก็ต้องคิดแล้วเอ๊ะแล้วเราก็ต้
อืม ต้องซ้อม
องแบ่งเวลาใช่ใช่
ใช่ต้องแบ่งเวลา
ใช่
สรุปแล้วคนที่เป็นนัก business คือนักธุรกิจเต็มรูปแบบน่าจะเป็นคุณเสนีทำยังไงฮะธุรกิจล้นมือขนาดนี้
คือผมมอง
จับพุงเลย
ความตั้งใจ
พุงหายไปแล้ว
คือความตั้งใจที่ทำคอนเสิร์ต Innocent มันมีมานานมากนะฮะผมมองว่าถ้าเมื่อไหร่ได้ทำเนี่ยผมพร้อมที่จะ
ค่ะ
เรียกว่าทุ่มเวลาให้ 100% กับทางนี้
อ๋อ
เอาทางนี้เป็นหลักเพราะว่ามันเป็นครั้งประวัติศาสตร์ของพวกเราเหมือนกัน
อืม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่
คืออีก20 ปีพวกผมคงมาเล่นอีกไม่ได้แล้วอะฮะ คงจะไม่ได้เห็นอีกแล้วอะฮะฉะนั้นเราก็ต้องทุ่มเทกับมันที่สุด
อืมคือสรุปแล้วก็ในที่สุดทุกคนก็สละเวลาส่วนตัวของตัวเอง
ใช่ครับ
หลายเดือนแล้วนะที่ซ้อมกันมาใช่ไหมคะ
4 เดือนละ
4 เดือน
ครับ
ซ้อม
มองในมุม
อืม
มองในมุม คนที่คือผมเองเนี่ยงานนี้ผมจะรับ สองหน้าที่อันนี้คือเราก็เป็นสมาชิกวงนะอีกอันนึงก็เป็นเหมือนคนช่วยดูแลภาพรวมรับผิดชอบ
ค่ะ
music production ผมก็มองว่าวง Innocent เนี่ยเขาถึงเวลาที่เขาคือมันต้องยอดเยี่ยมมากถ้าวงแบบนี้กลับมาแล้วก็มาเล่นเพลงของตัวเองนะครับแล้วก็เหมือนเรากลับมาทำ masterpiece ของเรากันเองอะเอาไว้ฟังกันเองแล้วเอาไว้ชื่นใจกันเองเหมือนให้รางวัลตัวเองอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยก็เลยมองไปมุมนี้ซะมากกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม อืมแล้วอย่างนี้เราแต่ละคนช่วยกันคิดรูปแบบคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นไหมคะ
มันเป็นเรื่อง อัตโนมัติเลยครับเพราะว่าคือคอนเสิร์ต Innocent มาจัดในวันเวลาแบบนี้เนี่ยเวลาผ่านมานานขนาดนี้คืออันนึงเนี่ยคือ อันแรกเนี่ยมันคือแน่นอนคือเราเล่นคอนเสิร์ต เป็นสมาชิกตัวหลักๆอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ต้องเล่นเพลงฮิตของ
ค่ะ
Innocent ทั้งหมด
อืม
นะมันก็ต้องเป็นการเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็
อืม
เชื้อเชิญแฟนเพลงมาดูกันใช่ไหมครับก็ต้อง เล่นทั้งหมดที่แฟนเพลงเขาอยากฟังอยู่แล้วอันนี้เป็นคอนเซปต์แรกเลยเป็นอะไรที่เราข้ามไม่ได้เลย
เป็นคอนเสิร์ตแรกคือ มัน ง่ายๆตรงไปตรงมาตอบโจทย์ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาครับอันที่สองก็คือว่าต้องเป็นเพลงที่สมาชิกวงเนี่ยอยากเล่นด้วยคือเป็นเพลงที่เราก็คุยกันว่าอยากเล่นเพลงอะไร มีเพลงไหนที่อยากเอามาเล่นอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเงี้ย
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นคอนเซปต์แรกที่ตั้งเลยแล้วก็ สำหรับผมผมว่าอันนี้ ด้วยภาพรวมแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนมากเลยที่เหลือเราก็มาขยายเป็น production ต่างๆนะครับเช่นแบบว่าเพลงไหนเราจะมีการปรับ
อืม
sound เพลงไหนเราจะมีการยืดท่อนหรือไม่หรือเราจะเล่นแบบเดิมเลยอะไรเงี้ยก็จะนำมานั่งคุยกันผมใช้วิธีประชุมกันเลย
อื
แล้วก็เอาความรู้สึกที่วงเนี่ย
ม ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยคืออะไรก็ตามที่ที่วงเขารู้สึกโอเคเนี่ยผมว่าอันนั้นจะใช่ก่อน
อืม
นะครับ
แสดงว่าทุกคนรู้สึกตื่นเต้นและอยากที่จะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้คือถ้าพูดง่ายๆเป็นถ้าเกิดเป็นตัวเปิ้ลเองก็จะเหมือนกับกระหายมากเลยมันรู้สึก
ครับ ผมว่าจริงๆ แค่คอนเซ็ปต์ที่ว่าเราเล่นเพลงที่แฟนเพลงอยากฟังแน่ๆ
อืม
ครบถ้วนนะแล้วก็เราก็เสริมเพลงที่เราอยากเล่นเข้าไปเนี่ยมันก็เรียกว่าโชว์ก็สมบูรณ์แบบสำหรับผมแหละส่วนที่เหลือเป็นเรื่องความพร้อมด้านแสงสีเสียงการเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ คืออย่าง20 ปีผ่านไปในปัจจุบันเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรที่มัน เหมือนกับทันสมัยเข้ามาเยอะมากเลยตรงนี้เนี่ยเราจะมีอะไรที่ Innocent เอาเข้ามาใช้ในงานเพลงของตัวเองไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับคือ ถ้าหมายถึงว่าเทคโนโลยีต่างๆนะครับเช่นอุปกรณ์หรือว่า
ค่ะ แสงสีเสียง
ระบบมัลติมีเดีย
อ่า
เงี้ยนะฮะระบบเสียง ที่มัน high quality อะไรเงี้ยอันนี้ตรงนี้ก็อันนี้คือจุดที่ผมบอกว่าเป็นความพร้อมของทางผู้จัดเลยทางผู้จัดเขาอันนี้คือโจทย์ข้อแรกเลยที่เขานำเสนอให้เราตรงนี้นะครับคือทุกๆอย่างที่
อืม ค่ะ
The Innocent ต้องการให้มันเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตแล้วเป็นอะไรที่มันจะทำให้เกิดความตื่นเต้นโดดเด่นเขาก็ support เต็มที่
อืม
นะครับ
แต่ก่อนไม่มีฮอลล์จัดคอนเสิร์ตที่ใหญ่ๆแบบนี้
ใช่ครับ
ปัจจุบัน มีขึ้นมาแล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงอยากจะต้องมาเล่นในฮอลล์แบบนี้ต่อหน้าคนเป็นแบบ <laughs> เป็นหมื่นนะ
ต้องบอกได้ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ
อ๋อ
มันก็ต้องตื่นเต้นอะตื่นเต้นกันมากเพราะว่าแต่ก่อนที่คอนเสิร์ต Innocent ที่เราเล่นกันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยใหญ่ที่สุดคือลานสมป
อืม
ใช่ไหมเพราะมันลานสมปมีคนดูประมาณสักหลักพันเนาะ หลักพันแต่ว่าที่เราจะเล่นคราวนี้คนดูเป็นหลักหมื่นไงฮะ
อืม
เราก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา
อืม
ครับ
แต่วงอื่นเขาคง ยิ้มๆครับเพราะเขาเล่นกันที่อิมแพคเขาก็เล่นกันอยู่ตลอดเวลาแต่
เขา
Innocent เนี่ยไม่เคยเล่นในที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ก็วงเรามันไม่ดัง
อืมทำตัวกันใหญ่เลยทีนี้เราไม่ได้เล่นกันมานานพอมาเล่นกันวันแรกๆที่มาซ้อมกันเนี่ย มีติดติดขัดขัดไหมคะ หัวเราะ
พี่สันแล้วเราพี่สัน
ให้คุณพี่
พอพี่โอเขาบอกว่าประมาณเพลงพวกนี้ผมว่าทุกคนก็ไปฟังกันมารื้อฟื้นความจำอะครับแต่ว่าพอมาซ้อมกันแล้วก็ไม่ติดขัดหรอกครับเพราะว่าสมัยก่อนที่เรายัง
ค่ะ
ทัวร์คอนเสิร์ตกันเราซ้อมกันบ่อย มันก็เหมือนกับจำ
อืม
เหมือนเราขี่จักรยานอย่างเงี้ยถึงทุกวันนี้เราก็ยังขี่ได้
อืม
ไม่คือได้เปรียบอย่างในอัลบั้มเล่นกันเองด้วย
ต้องที่